จะทำชิ่งกัน ชาวิน จ่ายเสียครับชาวินอยู่ที่สารัต ออกบอลเร็วจะสวนกลับโอ้โหเร็วกว่าครับปฐมพลเลือกมาที่ธีรศิลป์ ธีรศิลป์นาเขตโทษจะยิงหรือจะคืนคืนกลับมาปฐมพลแล้วกดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหกประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหใจกว้างเป็นแม่น้ำกับธีรศิลป์ แดงดา
นาทีที่ แปดสิบสอง นะครับทำให้ บี จี เนี่ยทิ้งห่างเป็น หก ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ถือว่ายิงได้อย่างเฉียบคมครับขึ้นมาจากเกมสวนกลับแค่สองคนนะครับธีรศิลป์ แดงดาวันนี้นอกจากสองประตูครับแล้วก็มีแอสซิสต์ให้เพื่อนได้จบสกอร์อีกหลายครั้งเหมือนกันก็เริ่มมาจากเขาแล้วครับที่จับบอลจังหวะแรกแล้วปล่อยไปที่พื้นที่ว่างให้ปฐมพลมีเวลามีพื้นที่ค่อนข้างเยอะครับยิงเสียบเสาไกลแบบนี้จีรันพงศ์ก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วครับหมดสิทธิ์เซฟด้วยประการทั้งปวงครับ
อืมธีรศิลป์นี่ ตัวเองก็ลุ้นแฮตทริกได้อยู่นะครับแต่ว่า เพื่อนอยู่ในพื้นที่ดีกว่าครับก็จ่ายมาให้กับรุ่นน้องอย่างปฐมพลกดเข้าไปไม่มีพลาดครับ